กลับมาครับกับท้าชนก้นครัว
ใช่แล้วเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาหาสุดยอดแม่ครัวนะคะ กับการผัดหมี่โคราชเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้ครับเรียกได้ว่าทั้งสองทีมนะฮะผ่านไปเรียบร้อยครับผัดเสร็จแล้วตอนนี้กำลังเรียกได้ว่าแจกจ่ายกับคนที่มาเข้าคิวรอเป็นคณะกรรมการของเรา
ใช่
ซึ่งการตัดสินของเรานั้นนะฮะแบ่งเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ
แบ่งออกไปนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะว่าเราจะมีนะคะ คนโคราชทั้งหมด 50 คน 50 คะแนน นี่เลยนี่คือสีเขียวเข้มนะคะ
เขียวเข้ม
1 คะแนน ส่วนสีเขียวอ่อนนะคะคือ 5 คะแนนค่ะที่มาจากครูคณะเพลงโคราช
อ๋อ นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่คนล่ะแต่ว่าถ้าใครมี
ใช่
2 อันนี้แล้วรวมกันคะแนนมากกว่านะครับ ก็คว้ารางวัลตะหลิวทองคำของเราไปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณแม่ฮะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งตักหมดนะครับผมยังไม่ได้กินเลยอะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี้ยคุณน่ะแอบได้ชิมไปแล้ว ทั้งสองกระทะด้วย ซึ่งคุณเนี่ยต้องเป็นคนบอกนิดนึงนะว่าสูตรไหนอร่อยกว่ากันอะไรยังไง
บอกไม่ได้จริง
จริงเหรอ
บอกไม่ได้ต้องชิมก่อน เอางี้เดี๋ยวขอตัวชิมก่อนแต่ช่วงหน้ากลับมาครับ เราจะได้รู้กันว่า ใครจะคว้ารางวัลตะหลิวทองคำจากท้าชนก้นครัวสักครู่เดียว
มันชิมดูแล้วก็จะอร่อยทั้งคู่เลยแหละ
คาดว่าน่าจะเป็นพี่คนที่ทำหมี่ตะคูค่ะ
ตะคุมากกว่า
มีตะคุครับ
ฝั่งนู้น
มีพี่ไม้
เพราะว่ารสชาติมันจะกลมกล่อม
อร่อยค่ะ อร่อยคนละแบบค่ะ อันนี้จะไม่ค่อยหวานของแม่สมคิดจะไม่ค่อยหวาน แต่ของคุณน้อยหมูสามชั้นจะหวาน
มีตะคุค่ะอร่อย มีตะคุ ก็มันจะมีรสชาติมีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวแล้วก็รสมันกลมกล่อม
มีพี่ไม้ค่ะ เผ็ดแล้วก็อร่อย
ชอบตะคูมากกว่า เพราะว่ารสชาติกลมกล่อมกว่าพี่ไม้ของพี่ไม้มันจะอ่อนเครื่องนิดนึง
เอาละครับเรียบร้อยไปหมดแล้วนะนี่คือเรียกได้ว่าโอ้โหนะครับซากที่เหลืออยู่นะครับที่ชาวบ้านที่อดอยากนะครับมากินกัน
ไม่ใช่อันนี้คือความอร่อยอร่อย
อ๋ออร่อยอร่อยโทษทีที่คำผิดอร่อยอร่อย
ความอร่อยอร่อยที่ชาวบ้านเนี่ยได้มาชิมหมี่โคราชจาก2สูตรเด็ด แต่ว่าการแข่งขันก็คือการแข่งขันค่ะ
ครับ
เรามีด้วยกัน2สูตร2สูตรเด็ดอร่อยเราจะต้องมีผู้ชนะแน่นอน
ครับซึ่งวันนี้ครับผู้ชนะครับอย่างที่บอกไปฮะจะได้คว้านะฮะโทรฟี่หรือถ้วยนะครับตะหลิวทองคำอยู่นี่เล
นี่
ก
ตะหลิวทองคำนั่นเองนะคะ
ออกแบบสวยงามมากๆเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่นี่โถใส่อันนี้โถเปิดอย่างแกรน
นี่ครับตะหลิวทองคำของเรานะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าคว้าไปตั้งหน้าร้านหน้าบ้านนี่เป็นสีนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกียรติเป็นสีเลยทีเดียวสวยงามนะครับ
อันนี้ ค่ะ
เอาละครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าตอนนี้คณะกรรมการของเรายืนรอพร้อมลงคะแนนอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนตัดสินถามนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ใกล้เวลาตัดสินละอยากจะบอกอะไรครับกับคู่แข่งของเรา
ได้ก็โชคดีจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ฝั่งพี่น้อยล่ะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่บ้าง
พี่น้อย
จ้ะถ้าร้องได้ก็ดีใจด้วยจ้ะ
แต่ต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่า2กระทะนี้อร่อยจริงๆนะครับผมว่าต้องมาดูแล้วว่าคณะกรรมการจะให้คะแนนอย่างไรนะครับอ่ะตอนนี้ครับขอเชิญนะฮะคุณแม่นะครับและคุณพี่น้อยนะฮะหันหลังครับผม
แต่ ใช่ หันหลังค่ะและตอนนี้นะคะคณะกรรมการของเรา
ห้ามมองนะฮะห้ามมองกลับมา
ทั้ง 50 ท่านนะคะจะมาลงคะแนนให้กับทั้งสองสูตรเด็ดทั้งของคุณแม่สมชิดนะคะแล้วก็รวมถึงพี่น้อยเอง
ตอนนี้ครับคณะกรรมการของเราพร้อมแล้วอ้าวถ้างั้นก็มาลงคะแนนเล
เชิญค่ะ
ย เอาแล้วครับกลับมากับท้าชนก้นครั
เย
ว
้
ถึงช่วงสำคัญที่สุดแล้ว
ตอนนี้ ใช่แล้วค่ะเรากำลังจะมาทราบแล้วนะคะว่าใครจะเป็นสุดยอดนะคะสำหรับการผัดหมี่โคราชนั่นเองค่ะ
เอาละครับตอนนี้ครับคณะกรรมการของเรานะฮะลงคะแนนไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าผลคะแนนที่ออกมานั้น มันช่างบีบหัวใจเหลือเกินเพราะมันชนะกันไปเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นเอ
1 คะแนนเท่านั้นนะคะผู้ชนะเนี่ยได้คะแนนไป59คะแนนแล้วก็อีกทีมนึงก็ได้ไป58คะแนนห่างกันแค่1คะแนนน่ะ
ง เอาละครับก่อนจะประกาศผลนะฮะก็ขอเชิญสุดยอด2แม่ครัวของเราครับอาหารหน้ามาเลย
คุณแม่สมชิดแล้วก็พี่น้อยเองนะคะเชิญด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะมาค่ะ
มาข้างหน้าเลยครับ มาเลยครับ มายืนเลยดีกว่านะฮะอ่ะพี่น้อยยืนฝั่งนู้นนะฮะพี่น้อยยืนฝั่งนู้นครับ
อีก อึดใจเดียวอีกอึดใจเดียวเราจะได้ทราบแล้วนะคะว่าใครจะได้คว้ากันไปนะคะสำหรับตะหลิวทองคำของเรานั่นเองนะคะ
โอเคครับและคะแนนที่ออกมานะครับ ผู้ที่มีคะแนนไปทั้งหมด59คะแนน ได้แก่ พี่น้อ
พี่น้อ
ย
ย นี่
ผัดหมี่ตะคุ
ผัดหมี่ตะคุนะคะหมูสูตรเด็ดคือหมูสามชั้นนั่นเอง
โอ้โหแต่ว่าชนะไปเพียงแค่1คะแนนครับ
1คะแนนเรียกได้ว่าสูสีมากๆอย่างที่บอกนะคะว่าทั้งสองกระทะอร่อยทั้งคู่และตอนนี้ค่ะเราจะต้องมามอบแล้วค่ะสำหรับสุดยอดแม่ครัวของเรากับรายการท้าชนก้นครัวเอง
เอามาเลยครับคุณฮะ
นี่
ครับผมนี่นะครับตอนนี้พิตตี้สาวสวยนะครับก็เชิญถ้วยมาให้กับประธานแล้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่มอบให้ดีกว่า อ่ะคุณแม่ครับอ่ะคุณแม่สมชิดนะฮะมอบถ้วยให้เลยครับกับพี่น้อ
เย้
ย เย้เอาชูถ้วยหน่อยแล้วชูถ้วยหน่อยแล้ว
ช่วยด้วย นี่นะคะคือสุดยอดแม่ครัวของเราเองนะคะการผัดหมี่โคราช
ครับผมติดตามต่อไปครับรายการของเราครับว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปท้าชนก้นครัวกันที่จังหวัดไหนครับรับประกันว่าเจอหน้าพวกเรานั้นมีแต่ของอร่อยอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะมาเจอกันได้เลยนะคะทางช่อง Foodplanet นั่นเองค่ะ
ครับผมวันนี้พวกเราทั้งหมดหมดเวลาครับลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับท้าชนก้นครัวสวัสดีครั
ก้นครัว สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับชูถ้วยหน่อยชูถ้วยหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ เย้เย้